เมล็ดมะฮอกกานีนะครับ ที่เก็บมา ก็อันนี้เดี๋ยวเบื้องต้นผมจะเอามาแช่น้ำไว้ก่อนครับสัก6ชั่วโมง เนี่ยครับเอามาแช่น้ำ แต่เขาเม็ดเขาจะลอยอะครับผมเลยจะเอาฝาปิดเพื่อกดให้เม็ดเขาจม เดี๋ยว6ชั่วโมงเราจะมาหมักผ้ากัน เมล็ดมะฮอกกานีครับ หมักไว้ประมาณ 4-5 วันนะฮะประมาณนั้นนะฮะ ดูกันครับ เนี่ยครับมีงอก อันนี้ก็งอกครับ อันนี้เห็นชัดเลย เนี่ยครับงอกแล้ว เอาลงดินต่อไปครับเก็บมาได้สักประมาณ10ที่ออกมาเป็นถั่วงอกประมาณ10กล้าได้ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราก็แยกออกมาแล้วก็ส่วนอื่นเราก็หมักผ้าต่อไป เนี่ยครับ ผมว่าเอาไว้ประมาณเท่านี้ ทำกันวนไป ผ่านมา7วันก็งอกแล้ว เนี่ยครับ เริ่มงอกครับอันนี้ก็ต้องระวังทากระวังอะไรกันหน่อยเนี่ยครับกับพี่ๆเขาด้านหลัง อายุประมาณ2เดือน เห็นว่าใบเขา งามทีเดียว
Just tell me what you want.